อุดมสุขกอค่ะ หอยแครงยั่วๆจ้า เนื้อหวานๆจ้า ทำถาดดีๆเลิศๆนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูเป้นะจ๊ะ มากินกันเด้อ โอเค เดินเข้ามา มีขาตั้งกล้องก็ใช้ไม่เป็นนะคะ ต้องไปหาที่นั่งกิน
อืม
ต้องสั่งตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไปร้านนั้นหน้าเลยครับ ขนมจีนไหมล่ะมีขนมจีนกินเลยจะกินไหม
ยังก่อน มันมีร้านเบียร์ด้วย
นะครับ
กินอะไรเลือกด้วย
ฮะ
ต้องไปสั่งก่อน
สั่ง
เมื่อกี้ถ่ายไปกี่นาที
12
12 นาทีเลยเหรอ ตามสั่งทุกอย่าง สั่งแค่ตำถาด ดูดิมันมีดนตรีสดด้วยนะเธอ นี่มันไม่เคอร์ฟิวแล้ว คนเยอะเหมือนกันนะ เราไปนั่งข้างหลังไหม หรือว่าจะนั่งตรงนี้แต่คนมันเยอะไปหน่อย ไม่อยากนั่งที่คน
ตรงโน้นก็ได้
นั่งไม่ได้หรอตรงนั้นได้ไหมที่คนน้อยๆ กินแค่ส้มตำเหรอ
อย่างอื่นก็มีเดี๋ยวก็ซื้อไปเพิ่มไง
บ้านทานนี่คะ
ตำถาด
เมื่อวานนะแค่คนละครึ่งเลยเลย ตำแซ่บจี๊ด ตาดีมาก สุดปังนะคะ
พ่อหน่อย
ออมสินโชว์หน่อยดิ กินคนเดียวหมดเหรอ
กินกับคนนี้
อีกินกับใคร
กินกับคุณนะ
ไม่กิน
พามาเปลี่ยนบรรยากาศเฉย
โอ้ยน้ำลายไหลว่ะดูดิโคตรปังเลยโคตรปัง หน้าตาดีมาก เขาแกะให้ด้วยอ่ะ very good เลย
ไอ้รัฐบาลที่มันช่วยหนูเนี่ยหนูไม่เคยได้อะไรจากมันเลยจริงๆ ไม่เคยได้เนี่ยค่ะ
very good very good หน้าตาดีมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ด มีก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เหรอ
ๆเฮ้ย
แล้วตัวหนังสือมันกลับอ่ะ
ไม่ใคร
ออมสินอยากกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวค่อยมา
แต่ไม่รู้แม่ค้าอยู่ตรงไหนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เห็นบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไม่อันไงตักไม่อั้น
คือตักไม่อั้นอย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอ
เออตัก
โหมันมีแบบนี้ด้วยนะคะอุดมสุขวอล์ค very good หาที่นั่งกินนะคะ ร้านบางร้านมันก็ไม่เปิดนะเนี่ยมันก็ปิด
อ๋อแม่ค้ามาแล้ว
จะได้กินแล้ว เอาจนได้ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เลิศ
อันนี้ครับ นี่เท่าไหร่
กินดึกนะเนี่ยวันนี้
นี่เท่าไหร่
อันนี้180
โอ้โหแพงจัง
ก็หอยมันตัวใหญ่ อุดมสุขวอล์กน้ำลายไหลแล้ว หิวแล้ว50 บาทได้บุฟเฟ่ต์เหรอเลิศ โอเคกูด เนี่ยดนตรีสดกำลังจะขึ้นแล้วเนี่ย
เอ้ยด้านหน้าโต๊ะคนเริ่มไม่มีแล้วนะแถวเนี้ย
คนมันเยอะไม่อยากนั่งตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้คนไม่มีแล้วเนี่ย นั่งได้นะ
คนเยอะกลัวกลัว ยาก เดินหาของกินตอนดึกพอเราสั่งเรียบร้อยค่ะเราก็มาหาที่นั่งจ้า เมื่อกี้ว่าอยากไปนั่งหม่องที่คนมันหลายพี่น้อง เลยกะว่าจะมานั่ง เนี่ย ตรงนี้ข้างหลังมันจะคนน้อยนะคะนี่อุดมสุขวอล์ก นะคะ จะมีที่ให้นั่งอยู่เนี่ย หรือว่าจะมุมนั้นดี พี่น้อง น่านั่งอยู่นะ ไปสั่งมาแล้วก็มาหาที่นั่งกินนะคะพี่น้องจ้า เอาที่นั่งที่มันแบบ วิวดีก็น่าจะตรงนี้แหละอะ คนไม่มีด้วยปลอดภัยจ้า ค่ะมื้อนี้นะคะออมสินนะคะหิวเข่าตอนเดียวพี่น้องได้มองนั่งแล้วนะคะนี่ได้หอยแครงแล้วนะคะแล้วก็มานั่งรอกินตรงนี้ สามารถที่จะไปเดินซื้อของข้างในพี่น้องแล้วก็มากินตรงโต๊ะอย่างนี้ได้นะคะ แต่ตรงดนตรีสดอะคนเยอะมากว่ากล้านั่งอีหลีพี่น้องก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้ นะคะด้านนอกคนไม่ค่อยมีเพราะมันอยู่ข้างในนะคะแต่ว่ามันก็ปลอดภัยสำหรับเรานะ Ying ก็เลยมาเลือกนั่งอยู่นี่พี่น้องจ้ะ รอคุณออมสินนะคะเพิ่นยังสั่งก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์อยู่จ้ะ กินหาก่อน บุฟเฟ่ต์
เธอย้ายมาโต๊ะนี้นี่ ตัวนั้นมันแคบอ่ะ
ให้ย้ายโต๊ะอีก โอเคเดี๋ยวย้ายโต๊ะก่อนนะจ๊ะ อากาศดีอยู่ด้วยแล้วนะคะผู้ลังคนพี่น้องผู้เพิ่นหิว กินแบบไม่รอเลยอ่ะ โซยใหญ่เลยนะคะ อร่อยไหม ดูหน้าตาของอาหาร นะคะตำถาดพี่น้อง
เดี๋ยวไก่
อุดมสุขนี่
เดี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์อันนี้แค่ถ่ายคลิป โอ้ยหน้าตาดีอยู่นะเนี่ยอาหารนะ หน้าตาดีเหมือนคนกินนะ ไหนลองชิม ไม่ได้อยู่นะ มากินกันค่ะกินก่อนพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยว มากินข้าวก่อนพี่น้อง2 ต่อ 2นะคะ ออมสินเธอกินไม่รอเลย
กินน้ำอะไรอ่ะคนกินน้ำอะไร
ไม่รู้อ่ะ น้ำมีขายน้ำด้วยเหรอน้ำอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดินมาให้
มาสวีท2ต่อ2นะคะ ที่อุดมสุขวอล์ก
ไปซื้อน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาครับ
สวีท2ต่อ2อุดมสุขวอล์กนี่คือไม่ได้มานานมากแล้วนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้กะ กินหอยแครงยั่วๆกับส้มตำถาดแซ่บๆนะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆค่ะ อืม อันนี้เหรอ เดี๋ยวกลับไปกินดีท็อกอีก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ วันนี้น้องหญิงมาเที่ยวอุดมสุขวอล์กกับออมสิน2ต่อ2นะคะสวีทสวีทนะคะ เดี๋ยวจะให้บรรยากาศรอบๆให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อุดมสุขวอล์กค่ะ หอยแครงยั่วๆจ้า เนื้อหวานๆจ้า ทำถาดดีๆเลิศๆนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูเป้นะจ๊ะ มากินกันเด้อ อุดมสุขวอล์กค่ะ บางร้านก็ไม่เปิด มีดนตรีสดด้วยนะ แต่ว่าตรงมุมดนตรีสดไม่ได้ถ่ายเด้อ